เนี่ยค่ะ เลื่อนกระเป๋าให้ลูกค้านะคะ คนอ้วนเวลามีหน้าอกอะค่ะ กระเป๋าจะลอยอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ อันนี้เลื่อนกระเป๋า ลงมาใต้ราวนมให้ลูกค้านะคะ อ่า เกี่ยวกับสุภาพสตรีหน้าอกใหญ่อะค่ะ พอหน้าอกใหญ่แล้วเวลาสวมเสื้อน่ะ กระเป๋าเสื้อเขาจะเหมือนขึ้นมาข้างบนค่ะ แต่เขาต้องการใต้ราวนมอะค่ะ ก็คือ ดี ไอ วาย ตามหุ่นลูกค้านะคะ เนี่ย เราจะกลับมาจากด้านนอกนะคะ ตอนเย็บอ่ะด้านในนะคะ มันจะสะดวกค่ะ เวลาเราแหวกผ้านะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่รอยเดิมที่ที่ลูกค้ากระเป๋าอยู่นี่ แต่หุ่นลูกค้าไม่ให้ค่ะ หุ่นลูกค้าหน้าอกใหญ่ แล้วทีนี้มันนูนขึ้นไปบนบนไหล่ เนี่ยค่ะ เลื่อนลงมา เนี่ยค่ะ คือ คือให้ลูกค้าใส่ดูนะคะ ว่ากระเป๋าควรอยู่ตรงไหนให้ลูกค้าโน้ตแล้วเห็นด้วยนะคะ เวลาเราแก้ไขไปแล้วจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเข้ากับหุ่นลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ข้อคิดนะคะ และทีนี้จะมา เอวเข้าไร้รอยต่อนะทีเนี้ยมาค่ะ ว่าซังซ่าเข้ายังไงไร้รอยต่อนะคะ ดี ไอ วาย ให้ลูกค้าดีกว่าค่ะ ได้สีของผ้านะคะ มาค่ะ lifestyle by somsa แชร์ไอเดียมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ผ้าก็จะเป็นสีนี้นะคะ เอวก็จะเป็นสไตล์นี้นะคะ เอวเป็นเอวกระดุมเอวอันกับเป็นกางเกงเอวสูงนะคะ มีกระดุมอยู่สองรูอย่างเงี้ยค่ะ สะโพกได้นะคะ ตัวนี้เอาแต่แค่เอวนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นเอวสูงค่ะ ตัวเนี้ย กางเกงขอบสูงค่ะ มาค่ะช่างซ่าจะพามาทำนะคะ เอาไอ้นี่ออกค่ะ เอากระดุมออกนะคะ เอากระดุมออกก่อน แล้วเราก็ อันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เอาออกมาถึงตรงระหว่างกึ่งกลางของของก้นนะคะ ของของข้างหลังของแผ่นหลังนะคะ ลอกมาเลย เกงตัวนี้สวยมากค่ะ ก็จะเป็นแผ่นหลังนะคะ แผ่นหลังกับ แผ่นหลังกับเกล็ดนะคะ ที่เราจะเอาเข้า เนี่ยค่ะ อันนี้แผ่นหลัง นิ้วหนึ่งค่ะ สะโพกไม่เข้านะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็มาครึ่งนิ้วนะคะ เก็บสองเกตข้างละครึ่งนิ้ว เกตสองเกตข้างละครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วก็เป็นนิ้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วพอได้ขนาดสามนิ้วที่เราต้องการ อันนี้หนึ่งนิ้ว อันนี้สองนิ้ว อันนี้ อันนี้สองนิ้วนะคะ แล้วเราก็ เย็บขอบติดก่อนกันนะคะ ขอบข้างในเนี่ยนะคะ เนี่ย ขอบข้างในเย็บติดก่อน เข้าสามจุดนะคะ ตรงเกล็ดแล้วก็แผ่นหลัง เพราะว่าสะโพกใหญ่เอวเล็กค่ะ สไตล์ สไตล์โมเดล <laughs> เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เย็บขอบติดก่อนนะคะ ไม่ดึงผ้านะคะ วางเฉยๆ เพราะว่าเป็นผ้ายืดเดี๋ยวจะย้วยไปใหญ่ค่ะ วางเฉยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ตรงที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย ขอบก็จะเลื่อนมาแล้วนะคะ พอเลื่อนมาเราก็มาเย็บติดขอบ ขอบติดกันให้เป็นแนวเดิมนะคะ เราเย็บ เราเย็บ อ่า ช่วงนี้ต่อกันแล้ว มาเย็บข้างนอกเลยค่ะ วางผ้าให้นิ่งๆนะคะ อย่าดึง วางผ้าให้นิ่งๆ วางผ้าให้เหมือนเดิม ไล่รอยต่อนะคะ เพราะว่าเราไล่ผ้ามาอยู่ด้านหน้าหมดแล้ว อย่าให้ผ้าย่นนะคะ วาง วางให้สบายๆของผ้านะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ตัดออกนะคะ ตรงนี้เราจะตัดออกนะคะ ที่เราไล่ผ้าออกมาเนี่ยค่ะ ไล่ผ้ามาตัดเลยค่ะ นะคะ ไล่ผ้าออกมาเราก็ตัดออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะปึ๊บ แล้วเราก็เย็บหัวให้คืนเหมือนเดิมนะคะ เย็บคืนให้สภาพเดิมค่ะ ของเดิม original เขาเป็นยังไงก็ให้เย็บตามสภาพนั้นเลยค่ะ ให้เย็บเหมือนเดิมเลยนะคะ เอาได้ข้างล่างหมด lifestyle by somsa ได้ข้างล่างหมดค่ะ ไล่ผ้าออกแล้วเราตัดออกนะคะ พอตัดออกแล้วเราก็ทำขอบให้เหมือนเดิมนะคะ อย่าให้ผ้าย่นนะคะ อย่าให้ผ้าย่น อย่าล้างผ้า นี่ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงอ่ารอยนี้เราก็จะไม่มีแผลค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างหลัง ปกติจะจะมีแผลตรงนี้นะคะ ช่างซ่าทำเนี่ย แต่ทีนี้ไล่ผ้า ไล่ผ้ามาอยู่ฝั่งนี้หมดค่ะ ไล่ผ้ามาอยู่ฝั่งนี้หมด เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ ก็จะเย็บรังดุมนี้คืนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเย็บรังดุมนี้คืน เนี่ยค่ะ เราเย็บกระดุมคืนเลยนะคะ ที่เรามาร์กไว้เลย ที่จุดของเขาอะค่ะ ลึบนี่ เนี่ยค่ะ ลูกที่สองอยู่ตรงไหนโน้ตไว้นะคะ เย็บกระดุมใส่ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะวิธี วิธีอ่าเอาเอวเข้านะคะ โดยเนี่ยค่ะ เวลาลูกค้าจับแล้วเราก็มาร์กอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะว่ากี่นิ้วเนี่ยค่ะ เนี่ย ว่าข้างละนิ้ว แล้วทีนี้เราก็มา เราก็มาไล่ไล่เห็นไหมคะ ข้างหลังจะไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ เพราะว่าเรามาเอาเกล็ดเข้า เอาเกล็ดเข้า แล้วก็อันเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เอาเข้า แล้วถ้ามันนั้นก็ไม่ได้ต่อตัดผ้านะคะ ผ้าก็ยังอยู่ข้างในนะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บกระดุมคืนนะคะ เห็นไหมคะ คือสะโพกไม่ต้องขาได้นะคะ อันนี้แนววินเทจค่ะ เรียบร้อยค่ะ วิธีเอาเอวเข้า อันนี้ส่วนที่เราไล่ผ้าจากข้างหลังนั้นมาเราก็ตัดทิ้งนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ ไอเดียมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างสร้างมาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกๆ ชั่วโมงที่ให้มาค่ะ See you next to see you next clip ค่ะ